นะครับ พูดถึงเรื่องของงานกันต่อนะฮะตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะได้รับผลกระทบนะจากการทำงานนะบางคนอาจจะถูกลดเวลางานนะลดเงินเดือน หรือบางท่านนะอาจจะถูกให้เชิญออกจากงานนะครับ สำหรับคุณที่กำลังมองหาช่องทางในการทำงาน เส้นทางชีวิตของคุณอาจจะลำบากและอยากจะให้มันดีขึ้นเนี่ย ผมมีข้อมูลมาให้ดูนะฮะเพื่อคุณจะลองดูว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยคุณได้อย่างไรนะครับ ล่าสุดนะฮะผู้จัดการธนาคารโลก ประจำประเทศไทยนะครับก็คือ World Bank เนี่ยแหละที่ประเทศไทยมีการเปิดเผยข้อมูลนะฮะเขาประเมินอย่างนี้เขาประเมินว่าจะมีคนตกงานนะฮะสูญเสียรายได้จากโควิด -19 ในประเทศไทยนะเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย จำนวนกว่า8,300,000 คน กลุ่มเสี่ยงนะฮะฟังนะครับกลุ่มเสี่ยงคุณดูไว้เลยนะฮะกลุ่มเสี่ยงคืออะไรกลุ่มเสี่ยงคือบุคลากรภาคการท่องเที่ยวและภาคการบริการอันนี้คือกลุ่มเสี่ยงเลยนะครับที่จะอยู่ในกลุ่มนี้รวมถึงจะมีการพบคนที่มีรายได้ต่อวันต่ำกว่า170 บาทอันนี้เขาบอกว่าสูงขึ้น1เท่าตัวเลยนะฮะ นี่คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นและยังมีปัจจัยหนึ่ง มีนิสิตนักศึกษาที่กำลังจะจบใหม่อีก 340,000 คน กลุ่มนี้จะได้รับผลกระทบ โดยตรงในการหางานเลยนะครับผมบอกตรงนี้เลย วิกฤตโควิดทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะฮะว่าอันนี้มันมีผลกระทบค่อนข้างที่จะเป็นวงกว้างในเรื่องของการทำมาหากินในประเทศไทย ผมเลยเรียบเรียงอาชีพนี้ฮะอาชีพที่เรียนไว้ ไม่ตกงานมีอะไรบ้างนะครับหรือว่าใครที่กำลังศึกษาอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยน field มาอยู่ใน field นี้ก็ได้นะฮะ คือมีอาชีพอะไรบ้าง งานขายงานบริการลูกค้างานพัฒนาธุรกิจอันนี้ยังต้องมีต่อนะฮะไม่ใช่ว่าเรามีเทคโนโลยีมี AI มาขายของแล้วคนไม่สำคัญคนก็ยังต้องสำคัญนะฮะบริการลูกค้าก็ยังต้องเจอถูกต้องไหมฮะลูกค้าก็อยากจะเจอคนจริงๆอันนี้เป็นช่องทางหนึ่งงาน IT แน่นอนแหละทุกอย่างมันเป็น IT หมดงานวิศวกรรมงานการตลาดการตลาดนี่ผมบอกได้เลยนะถ้าคุณทำการตลาดในยุคดิจิทัล คุณเข้าไปศึกษาการตลาดในยุคดิจิทัลเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นช่องทางให้คุณเลยนะ ผมบอกได้เลยนะครับรวมถึงงานธุรการแล้วก็ทรัพยากรบุคคลนะครับอันนี้คืออาชีพที่มีไว้นะเรียนไว้ไม่ตกงานนะครับมาต่อกันนะฮะมาดูธุรกิจที่กำลังต้องการแรงงานเป็นอย่างมาก คุณผู้ชมอาจจะดูอยู่ถามว่าอ้าวคุณทินเอ้ยผมอยากทำงานอ่ะมีอาชีพไหนที่เขาต้องการแรงงานแบบผมบ้างอ่ะฟังตรงนี้เลยนะครับ ธุรกิจ IT แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปธุรกิจการผลิตก็ยังต้องการแรงงานอยู่นะครับ นี่นะฮะคือ list ของธุรกิจกำลังต้องการแรงงานอย่างมากธุรกิจขายส่งธุรกิจขายปลีกอย่าเข้าใจว่าขายปลีกนี่คือ มันไปไม่ได้นะ ขายส่งใช่ไหมคนขายออนไลน์ขายอะไรมันก็ยังไปได้นะฮะธุรกิจบริการด้านการเงิน ธุรกิจโฆษณาธุรกิจการตลาดธุรกิจประชาสัมพันธ์ ถ้าคุณอยากจะขายของของคุณในยุคนี้ถ้าคุณไม่ทำการตลาดคุณไม่ทำการโฆษณาคุณไม่ทำการประชาสัมพันธ์ มันจะไปได้ยังไง อีกอันนึงโลจิสติกที่ผมเพิ่งเล่าไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมจะมีการควบคุมมาตรฐานราคาอันนี้โลจิสติกสำคัญอันนี้เขายังต้องการกำลังคนนะฮะคนส่งของอะไรแบบนี้ยังได้อยู่นะครับหรือคนวางแผนกลยุทธ์ในการส่งของที่จะช่วยบริษัทลดต้นทุนนี่ดีนะฮะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หลายคนอาจจะเข้าใจเฮ้ยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มันขายไม่ดีหรือเปล่าว่าคนไม่มีตังค์ซื้ออีผิดนะ ผิดนะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ มีคนเข้ามารอต่างชาติเนี่ยเขารอคุณเปิดประเทศให้สบายๆเนี่ยเขาเข้ามาซื้อแน่นอนครับเพราะราคาการแข่งขันมันสูง นะเพราะฉะนั้นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นช่องทางในการทำมาหากินให้กับคุณผู้ชมได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะฮะ สิ่งสำคัญก็คือว่าจะต้องฝึกฝนตัวเอง นะฮะฝึกฝนตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยและยุคสมัยนี้คืออะไรฮะ เทคโนโลยี ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีใหม่ๆอันนี้สำคัญเรียนรู้ไว้นะฝึกตัวเองไว้แล้วคุณจะรอดในยุคนี้